อย่างที่เราทราบกันดีนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยประกาศว่าเราเข้าหน้าหนาวกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าอากาศหนาวมันไม่มาตามนัด
อืม
ไอ้สิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันมาเนี่ยมันมาตามนัดจริงๆนั่นก็คือฝุ่น
โอ้โฮ
พีเอ็มสองจุดห้า
อืม
นะครับภาพรวมคุณภาพอากาศทั่วไทยเนี่ยโดยรวมนะส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่เอออยู่ในระดับที่ดีมากแต่ถ้าเจาะลงไปพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางซึ่งก็รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคอีสานค่าฝุ่นเกินมาตรฐานอยู่ ยี่สิบ จังหวัดนะ โดยศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศได้รายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศภาพรวมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศเนี่ยเกินค่ามาตรฐานอยู่ในจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการน่านพิจิตรสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีอ่างทองกาญจนบุรีหนองคายนครพนมมุกดาหารขอนแก่นกาฬสินธุ์ยโสธรอุบลราชธานีแล้วก็นครราชสีมาครับทีนี้ถ้าแยกตามภาคนะฮะในส่วนภาคเหนือเนี่ยเกินค่ามาตรฐานอยู่สามพื้นที่ตรวจวัดได้ เจ็ดจุดสอง ถึง สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในขณะที่ภาคอีสานนะครับเกินค่ามาตรฐานแปดพื้นที่ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคกลางและภาคตะวันตกเกินค่ามาตรฐานอยู่ห้าพื้นที่ตรวจวัดได้ต่ำสุด ยี่สิบจุดหนึ่ง สูงสุด สี่สิบหกจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับขณะที่ภาคตะวันออกภาพรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะตรวจวัดได้ต่ำสุดที่ เก้าจุดศูนย์ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนภาคใต้ คือหลายคนบอกภาคใต้ตอนนี้ฝนตกใช่ไหมฮะเป็นฤดูมรสุมแต่ข้อดีก็คือฝนนี่แหละไล่ฝุ่นนะเพราะฉะนั้นภาคใต้เนี่ยภาครวมภาพรวมเกณฑ์ฝุ่นคืออยู่ในสภาพอากาศคุณภาพดีมากนะครับตรวจวัดฝุ่นได้เนี่ยต่ำสุด
อืม
สี่จุดสอง เท่านั้นและสูงสุดก็ยังอยู่ที่ แปดจุดเก้า เท่านั้นเองนะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนเมืองหลวงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษร่วมกับของทางกรุงเทพมหานครประเมินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่นะคืออยู่ในระดับมาตรฐานไม่ได้แปลว่าดีนะก็คือยังไม่ถึงขั้นเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแต่ก็ไม่ใช่คุณภาพอากาศที่ดีก็คือกลางๆนะครับตรวจวัดได้อยู่ที่ต่ำสุด ยี่สิบสี่จุดเจ็ด สูงสุด ห้าสิบหกจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับคำแนะนำทางสุขภาพฮะสำหรับประชาชนทั่วไปควรต้องเฝ้าระวังสุขภาพแล้วก็ลดเวลาในการอยู่กลางแจ้งหรือว่าถ้าจะจำเป็นก็ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองเช่นหน้ากากแบบ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับขณะที่ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษกลุ่มเปราะบางต่างๆควรจะลดระยะเวลาในการอยู่กลางแจ้งแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองด้วยและถ้ามีอาการทางสุขภาพหายใจติดขัดแสบคออะไรใดๆอย่าลืมรีบไปปรึกษาแพทย์ด้วยครับ